ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาต้มปลาเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ต้มน้ำไว้แล้ว ต้มเครื่อง ต้มเครื่องสมุนไพรทุกสิ่งอย่างแล้วเนาะค่ะ ขิงข่าตะไคร้ก็ว่าไป มีหยังก็เอาลงพี่น้อง มะขามก็เอาลงเป็นฝักโลด <laughs> ต้มปลากับยายปุ๊ Channel เนาะค่ะเนาะ ต้มปลานิลจ้ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วก็ปลาลงจ้า อีกหนึ่งหัว นี่จ้ะ ลงจ้ะ บ่ต้องคนจ้า ปล่อยไว้ให้มันเดือดเนาะค่ะเนาะ ต่อค่อยเฮา เฮาค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ค่อยมาไอ้ชิมเบิ่งรสชาติว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิจืดสิจางก็ว่ากันไป อ่ะ รอให้เดือดก่อนเนาะ ค่อยติดตามกันไปจ้า อ๋อ เดือดได้ที่แล้วเด้อ บัดทีนี้ ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ จืดจืด ปรุงเพิ่ม นี่จ้ะ แถวบ้านต้มปลาเขาใส่น้ำปลาร้ากันเด้อจ้ะเด้อ แถวบ้านยาย ใส่น้ำปลาร้ากัน ทีนี้ก็ใส่มะเขือเขือลงไปจ้า เทลงเลย ต้มต่ออีกจักหน่อยก็ก็ค่อยใส่ต้นหงต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ เอา รอให้เดือดอีกจักรอบก่อน นี่ละหลังจากรอมันเดือดกะ มีหมากม่วงสุกนี่ล่ะจ้ะ ขาดบ่ได้ หมากม่วงสุก ตำแจ่ว ตำแจ่วมะเขือเขือเด้อ ยายก็เอาไปคั่วนะมะเขือเขือก็ได้ แต่ตำบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ คั่วมะเขือเขือ หรือว่าเอาไปจี่ไปเผา คันมีเตาบ้านเฮาก็ได้ อยู่นี่บ่สะดวกสบายจ้ะ เฮาก็คั่วเอาคือบักพริกนั่นล่ะ หัวหอมกระเทียมก็ว่าไป ก็แม่นบักแข้ง อ่า นี่ล่ะ ขาดบ่ได้แม่นติบข้าวเด้อ <laughs> แม่นข้าวหอมๆ อ่อนๆ นุ่มๆ เด้อจ้ะ ถ้าคนเลิกงานพู้นล่ะ เอาไปเบิ่งต้มปลานำกันดู ปานนี้สิบ่เดือดแล้วบ่ อ้าว หม้อก็เดือดได้ที่แล้วเด้อ บาดนี้เด้อ ปลาก็สุกแล้วล่ะนี่ พู้นเปื่อยละ ซิมเบิ่งก็โอเคแล้วแหละ อ่า ทีนี้ก็หอมลงต่อพี่น้องเอ้ย นะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะจ้ะเนาะ อ้าว คลิปนี้ก็ ยายปุ๊ Channel ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละจ้า พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ